สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio JOEY นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ JOEY eTALK นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่อยากจะทำเพื่อแบบว่าอยากจะมาแบบพูดคุย อ่ามาแชร์มาอัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังเพลงต่างๆนะครับ รวมถึงศิลปิน ที่เรากำลังชื่นชอบและกำลังเป็นที่สนใจอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็อาจจะแบบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ยาวมากๆเนาะแต่ก็คือพยายามจะคัดคัดที่แบบว่าเป็นข่าวที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็เป็นกำลังเป็นที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งบางทีก็อาจจะแบบขาดตกข่าวไหนไปบ้างนะครับ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ว่าเอออยากจะแบบว่าให้อัปเดตข่าวของอ่าพี่คนนี้น้องคนนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวอะไรนะครับ ก็แนะนำกันมาได้เลยนะครับ ก็ยินดีที่จะแบบว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับกราบงามๆเลยนะครับสำหรับ ห้าพัน Subscribe นะครับ ซึ่งตัวเราเองเนาะตั้งแต่แบบเริ่มทำ ช่องมาแรกๆ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้แหละนะครับ ก็อย่างที่รู้ว่าช่องเราเปิดไม่นานใช่ไหมครับ แล้วก็ เอ่อไม่คิดว่าจะ ทำมาจนถึง <laughs> มีคนติดตามถึง ห้าพัน ซับเนาะซึ่งมันก็เยอะมากๆสำหรับเราเนาะน่าจะเป็นอ่าช่องทางโซเชียลช่องทางเดียวที่แบบว่ามีคนตามเยอะขนาดเนี้ยทุกคน เออ เพราะว่า อันอื่นนะช่างมันเถอะ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ทุกๆกำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามา Subscribe นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณไปถึง ที่ปรึกษาต่างๆนะครับ ที่ให้คำแนะนำตั้งแต่ตอนเราเริ่มทำช่องเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออ่าคุณพราวนะครับ คุณพราวตะวันจาก ซิซี่โกลาวเนาะต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่แบบว่า เป็นที่ปรึกษาตอนที่แบบว่าเราเริ่มเปิดช่องเลย เราก็แบบว่าแอบ <laughs> ดี เอ็ม ไป ขอคำปรึกษาอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็เอ่อ ฝากยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อๆไปนะครับ ครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับสำหรับข่าวเรื่องของการประกาศเรื่องการปรับเปลี่ยนนักแสดงซีรีส์อีกแล้วครับทุกคนก็จาก GMMTV เนาะจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเขาก็ได้มีการประกาศมาครั้งหนึ่งแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือประกาศเปลี่ยนแบบล็อตใหญ่มากๆเลยนะครับแต่สำหรับประกาศนี้นะครับก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนนักแสดงนะครับจากเรื่อง Wednesday Club นะครับคนกลางแล้วไงอีกแล้วทุกคนนะครับซึ่งเมื่อตอนฉบับที่แล้วนะครับเขาก็ได้เปลี่ยนจาก น้องจุงใช่ไหมมาเป็นน้องสตังนะครับแล้วก็ตอนนี้มาเปลี่ยนตัวแคสนักแสดงหญิงกันบ้างนะครับก็คือเปลี่ยนจากน้องเจนรมิดานะครับเป็นมาเป็นน้องฟิล์มรัชชานันท์นะครับซึ่งน้องเจนก็ให้เหตุผลที่เปลี่ยนว่าคือคือต้องขอถอนตัวด้วยแบบด้วยเหตุผลส่วนตัวเนาะซึ่ง เราก็ น่าจะเข้าใจ น้องแหละเหมือนแบบตอนนี้ก็คือซิซี่ก็เหมือนซ้อมหนักอยู่นะนะครับแล้วก็น้องเพิ่งจะได้รับงานซีรีส์เรื่องใหม่แทนน้องฟ้ายงระวีไปเนาะกับเรื่องรักไม่รู้หน้านะครับที่ ไม่ใช่รักไม่รู้หน้าเรื่องหัวใจไม่มีปลอมใช่ใช่ <laughs> นะครับซึ่งน้องเจนก็ต้องไป เป็น แสดงแทนน้องฟ้ายงนะครับก็งานน่าจะหนักหน่วงเยอะอยู่นะครับและตอนนี้ก็คือ น้องก็หนักมาแล้วด้วยอ่ะจากเรื่องเนี่ยโฮมสคูลก็หนักอยู่นะครับก็ถ้าแบบ อย่าง Wednesday เนี่ย Wednesday Club ดูโทนเรื่องก็น่าจะหนักอยู่นะครับน้องก็เลยน่าจะแบบ อาจจะแบบ เออ เป็นเหตุผลของน้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ งานเยอะอ่ะเด็ก <laughs> นะครับก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับนอกจากผลงานชิ้นใหม่ของน้องเจนเรื่อง หัวใจไม่มีปลอมแล้วเนาะเขาจะปีนี้ซิซี่เขาจะออกซิงเกิลใหม่หรือเปล่านะครับก็ต้องไปติดตามส่วนคนที่มาแสดงแทนก็เป็นน้องฟิล์มนะครับซึ่งน้องฟิล์มเนี่ยก็ปีนี้แสดงแทนสอง สองคนแล้วนะนะครับก็แสดง แทนน้องฟิล์มไปนะครับจากเรื่อง Home School ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ มารับบท ในเรื่อง Wednesday Club คนกลางแล้วไงซึ่งเราเรา เราเชื่อมือน้องฟิล์มเลยนะเพราะว่าหลังจากที่เราดูน้องเนี่ยในเรื่อง Home School เนี่ยถือเป็นแบบว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าบทบาทฝีมือเรื่องของแบบดราม่าหนักหน่วงนี่คือใช้ได้เลยจริงๆนะครับก็ต้องไปติดตามกันนะครับ Wednesday Club คนกลางแล้วไงน่าจะ on air เร็วๆนี้แล้วมา น่าจะใกล้แล้วล่ะหรือว่ายังไม่เปิดกล้องเพราะว่าเพิ่งจะมาเปลี่ยนตัวเออใช่ <laughs> นะครับก็ต้องติดตามนะครับกับ Wednesday Club คนกลางแล้วไงนะครับ ครับ แล้วซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เขาจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของนักแสดงนะครับ ตอนแรกอ่านนี่คือตกใจมากนะ <laughs> นะครับ กับซีรีส์เรื่อง ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงนะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเลยที่แบบว่าเรารอคอยมากนะครับ กับอ่า อ่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งจริงๆเราได้ดูตัว Pilot ไปแล้วล่ะนะครับ ตอนตอนงานเนาะนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นำแสดงโดยน้องมิวกับน้องเลิฟนะครับ น่าจะซึ่งเป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกของ จี เอ็ม ที วี เนาะนะครับ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยก็จะมีตัวแสดง มีคู่อีกหนึ่งคู่ที่คู่กันนะครับ ก็คือเจมีไนน์กับโฟร์ทนะครับ ซึ่ง จี เอ็ม ที วี เขาก็มาประกาศนะครับว่ามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเจมีไนน์นะครับกับโฟร์ทนะครับ ออกจากซีรีส์นะครับ เนื่องจาก มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาและตัวบทใหม่นะครับ แล้วก็ <laughs> แต่พูดอ่านจบแค่นี้คือแบบโอ้ตายแล้วฉันจะร้องไห้ <laughs> แต่พออ่านต่อไป และเพื่อให้ เจมีไนน์ โฟร์ท ได้มีเวลาในการเตรียมความพร้อมสำหรับโปรเจกต์ซีรีส์คู่เรื่องใหม่ที่กำลังจะมาถึง ทุกคน <laughs> โอเค เรา get เพราะว่างานน้องเยอะมากๆ เจมีไนน์กับโฟร์ทเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต เนี่ย Impact ก็สองรอบแล้วนะทุกคน มีอีเวนต์อีกแทบทุกวันเลยอะเนาะ แล้วก็ เออล่าสุดเราเพิ่งได้ดูเอ่อ My School President ตอนพิเศษใส่ไข่ไปอีก นะครับ ก็เลยน้องน่าจะ <laughs> จริงๆอยากเห็นไหมอยากเห็นนะ เพราะว่าตอนตอนที่เราดู mood tone ใน อ่า pilot อะ มันก็ดีนะ ดีงาม ดู ดูคุณเจมีไนน์เขาจะแบบดูเกเรเกเรนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เออก็ต้อง ก็ต้องติดตาม <laughs> ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนบทยังไง จะมีคู่อื่นมาแทนหรือเปล่านะครับ หรือว่า เอ่อ จะไม่มีจะตัดคู่ เอ่อ บี แอล ออกเลยนะครับ ก็ต้องต้องคอยติดตามดู และที่น่าติดตามก็คือว่า เอ่อ โปรเจกต์ที่เขาบอกว่าซีรีส์คู่เรื่องใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย คือโปรเจกต์เรื่องอะไรของน้องเจมีไนน์กับฟอร์นะครับ อันนี้ก็ต้องติดตาม <laughs> แต่ใดๆก็คือ น่าจะยังไม่เปิดกล้องอีกป่ะเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า เนี่ย <laughs> เนอะ แน่เลยอ่ะ เพราะว่าถ้าเขาเพิ่งประกาศเปลี่ยนนี่เดือนอะไรนะ เดือนเจ็ดแล้วทุกคน เราจะได้ดูปีนี้ไหมเรื่องเนี้ย <laughs> คือเรารอนะ เรารอ เรารอมิวเลิฟอยู่นะ เออ นะครับ แต่ก็ต้องรอต่อไปนะครับ เพราะว่าดูจากตัว Pilot Mood and Tone ต่างๆ แล้วด้วยนักแสดงเคมีของมิวเลิฟคือแบบว่าน่ารักมากเลยอ่ะ น่าติดตามมากๆเลยนะครับ ก็ต้องไปติดตามทั้งซีรีส์ ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง ว่าจะ on เมื่อไหร่และเนื้อเรื่องจะแบบเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ โปรเจกต์ใหม่ของเจมีไนน์กับโฟร์ทที่กำลังจะมีซีรีส์คู่กันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาจะมาด้วยเรื่องอะไร หรือว่าจะเป็นเรื่อง ที่ต่อจาก แฟนผมเป็นประธานนักเรียนหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไป แต่ก็แฮปปี้แหละ ครับ แล้วข่าวต่อไปนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับน้องกันณัฐพันธ์นะครับ ที่ได้รับรางวัล Outstanding Asian Star นะครับ Thailand ในเวทีระดับนานาชาตินะครับ อย่าง Seoul International Drama Award สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่า เอส ดี เอ นะครับ ซึ่งถือเป็นอีเวนต์การประกาศรางวัลด้านละครระดับนานาชาติสุดยิ่งใหญ่แห่งปีของประเทศเกาหลีใต้เลยทีเดียว นะครับ ก็ เขาก็จะมีจัดงานนี้มานะครับ เพื่อฉลองความเป็นที่สุดให้กับดารานักแสดงและซีรีส์จากทั่วโลกเลยนะครับ อีกทั้งยังมีรางวัลพิเศษมอบให้กับดาราที่มีผลงานโดดเด่นจากต่างประเทศอีกด้วยนะครับ อย่างผลงานที่ ของบ้านเราที่เคยได้รับรางวัลมาแล้วเนาะ ก็แปลรักฉันเนาะ แล้วก็ พีพี เคยได้มาแล้วนะครับ สำหรับปีนี้ก็เป็นน้องกันอรรถพันธ์นะครับ ซึ่ง ถือเป็นนักแสดงที่แบบว่ามีความสามารถคนหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ อันนี้พูดกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า เนี่ย เป็นนักแสดงที่มีความสามารถคนหนึ่งของประเทศเราจริงๆนะครับ ซึ่งน้องก็แบบมีการฝากฝีมือการผลงานการแสดงมากมายมาหลายเรื่องแล้วนะครับ หวังว่าก็คิดว่าทุกคนคงจะได้เห็นผลงานน้องเป็นที่ประจักษ์ มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gifted ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นซีรีส์ วายก็จะแบบ เหมาะกับ character น้อง ถ้าแบบว่าเป็นดราม่าก็หูยสุดๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่น้องมารับบทเป็นพี่ดันนะครับ ใน โฮมสคูลนักเรียนต้องขัง คือแบบเล่นดีมาก นะครับ ทุกคนน้ำตาแบบสั่งได้อะแบบออกมาเป็นแบบจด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 อะทุกคน <laughs> ด้วยซีนอารมณ์แล้วก็ความสามารถต่างๆของน้องเนี่ย ก็ น้องก็สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็ยินดีกับน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆน้องทุกคนด้วยนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุนน้องนะครับ จนทำให้น้องได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้นะครับ เก่งมาก ครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของวงการนิตยสารแฟชั่นบ้านเรากันบ้างเนาะสำหรับเดือนนี้นะครับฮอตมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าหนังสือสองปกนะถูก <laughs> ถูกขึ้นปกโดยคุณไบรท์วชิรวิทย์นะครับทุกคนกับเล่มแรกนะครับอ ของ Lift Magazine เนาะที่เขาแบบมีการฉลองครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีอย่างภาคภูมินะครับ แล้วก็พร้อมเดินทางต่อในแนวคิดใหม่ๆไปกับ Lift Magazine นะครับ ที่เขาให้คอนเซปต์ว่า The Revolutions เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดวิวัฒนาการนะทุกคน ซึ่งอันนี้นะครับ Lift เขาก็ชวนแบบว่าเดินทางจากอดีตนะครับ ไปสู่ปัจจุบันแล้วก็มุ่งหน้าสู่อนาคตนะครับ ด้วยแนวคิดที่เติบโต ขึ้นนะครับกับไบรท์วชิรวิทย์นะครับในแฟชั่นวิดีโอสุดปังนะครับจากแฟชั่นเซ็ตภายในเล่ม เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็เชื่อได้เลยว่าจะไม่มีใคร ละสายตาจาก <laughs> น้องไบรท์ไปได้เลยทุกคนนะครับ ก็ไปร่วมฉลองครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีของ Lip Magazine ไปกับน้องไบรท์กันได้นะครับ ของเล่มนี้นะ ของเล่มเดือนกรกฎาคมนี้นะนะครับ ก็ไปหาชมกันได้เนาะปังมากๆนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็สำหรับบาซ่าเนาะบาซ่านะครับ ก็มีโปรเจกต์พิเศษจาก Burberry Collection นะครับ เป็น Collection Holiday Edit นะครับ โดยมีการหยิบเอาลายสุดไอคอนิกจาก Burberry Check นะครับ มาใช้ในงานดีไซน์อย่างโดดเด่น โดย มีการถ่ายทอดออกมาโดยน้องไบรท์วชิรวิทย์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของหนุ่มไบรท์เลยเนาะที่แบบว่าได้อยู่บนหน้าปกดิจิทัลของ บาซานะครับ ก็ เห็นมาตอนแรกที่แบบว่าเห็นปกอ่ะ <laughs> คือแบบว่า โอ้โห ดีงาม ควรค่ามากๆ เนาะคือไบรท์เป็นคนที่ใส่อะไรก็ดูดีอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแนวไหน ไม่ว่าจะแบบ โอกุตูเรียบหรู ชิลชิลเซอร์เซอร์ bad bad ได้หมด cute cute อะไรอย่างเงี้ย เออ น้องเอาอยู่ทุกลุคจริงๆ นะครับ ก็ถือเป็นเดือนของ <laughs> แมกกาซีนสองเล่มที่แบบว่า โอ้โห ฮอตจริงๆ กับหนุ่มไบรท์วชิรวิทย์นะครับ ก็ไปหารับชมกันได้เนาะ ไปหาดูกันได้นะครับ กับ อ่า Lip Magazine กับ Bazaar นะครับ ครับ มาที่เรื่องของเพลงกันบ้างนะครับ ก็เป็น ช่วง playlist เพลใจ <laughs> ของเราอีก เช่นกันนะครับ ก็วันนี้จะมีสามเพลงนะครับ มาแนะนำให้ทุกคน ฟังกัน ซึ่งเชื่อว่าทุกคนฟังกันหมดแล้วแหละ เออ แต่เราก็แบบว่า อยากจะให้เพลงมันดังๆอ่ะเนาะ เพราะว่ามันเพลงที่เราชอบ <laughs> นะครับ ก็มาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งกับ playlist เพลใจนะครับ กับของเราเอง <laughs> นะครับ ซึ่งน่าแปลกใจเนาะว่าเพลงที่เราชอบฟังสามเพลงเนี้ยมาจากคนแต่งคนเดียวกันนะครับ ก็คือคุณแอมอัจฉริยานั่นเอง ทุกคนแปลกประหลาดมาก พอ เออ น่าจะเป็นเพราะว่าลักษณะสไตล์การแต่งเพลงของเขาเนี่ยเราแบบถูกจริตมั้งเออมันถึงออกมาแบบ ออกมาโดนใจเราอะแล้วที่สำคัญคือเพลงที่คุณแอมแต่งทุกเพลงคือดังทุกเพลงแล้วก็เพราะทุกเพลงด้วยทุกคน นะครับก็อย่างเพลงแรกนะครับที่จะแนะนำเลยก็ต้องเป็นเพลงนี้เลยนะครับเพลงประกอบซีรีส์อ่า Be My Favorite นะครับอ่าบทกวีของปีแสงเนาะที่ร้องโดยน้องกวินนะครับกับเพลงสิ่งเดียวที่ไม่ยอมเพลงที่เพราะมากนะครับเพราะมากเพราะจริงๆโดยเฉพาะ ล่าสุด อี พี อี พี นะ อี พี เท่าไหร่นะที่เราเพิ่งดูดูกันไปน้องแบบว่า เล่นกีตาร์อยู่ริมทะเลให้กวีฟังเนาะนะครับเราก็แบบ คือเพลงเนื้อหาดีแล้วก็คือ emotional ดีเวลาแบบกวินเขาร้องแล้วเขาบอกว่าเหมือนสื่อสารออกมาได้อย่างได้อย่างดีอะ เนาะแล้วเพลงนี้ก็ได้เอ่อ โปรดิวเซอร์โดยแกงส้มด้วยนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ากวินเนี่ยจะเป็นน้องใหม่ของ Riser Music หรือเปล่า <laughs> นะครับก็ต้องไปติดตามเนาะเพราะว่าเหมือนเขาจะมี โปรเจกต์อะไรกับคุณคริสอะ ในช่อง YouTube ของ Riser Music อะนะต้องไปหาฟังกัน นะครับแต่คือน้องเป็นคนร้องเพลงเพราะมากอยู่แล้วร้องเพลงอะไรก็เพราะหมายถึงกวินเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปหาฟังกันได้นะครับกับเพลงสิ่งเดียวที่ไม่ยอมนะครับเพลงประกอบซีรีส์บทกวีของปีแสงนะครับที่ขับร้องโดยกวินแคสกี้นะครับเพราะมากเพราะจริงๆ ครับแล้วเพลงต่อไปนะครับก็จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่แบบชื่นชอบมากกับเพลงหมอนอิงเนาะกับของน้องนุนิวชวรินทร์นะครับซึ่งอ่าตอนนี้หลังจากที่แบบว่าน้องไปร้องเพลงแบบว่าประกอบซีรีส์ไป cover นู่นนี่นั่นมาเยอะแยะตอนนี้น้องเป็นศิลปินเบอร์แรกนะครับในสังกัด ดี เอ็ม ดี Music เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับปล่อย เพลงออกมานะครับชื่อเพลงหมอนอิงนะครับ Anything นะครับเป็นซิงเกิลแรกของน้องนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะสามล้านวิวขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ากระแสดีมากและคือเพลงเพราะเพลงเพราะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ ผู้แต่งก็อย่างที่บอก พอมาอ่านผู้แต่งปุ๊บก็ตกใจอีกแต่งเพลงโดยคุณแอมอัจฉริยาเช่นเดิมนะครับโดยมีคนชนชลทัศน์ ร่วมด้วยนะครับก็เป็นแบบเพลงแนวเพลงป๊อปแบบฟังสบายนะครับ แบบสไตล์นุนิวเลยอ่ะทุกคนนะครับคือ แล้วใดๆคือ เอ็ม วี คือแบบสุดปังมากน้องแบบ ทุกลุคคือแบบดีงามมากคือดูเพลินอ่ะทุกคนฟังฟังเสียงน้องกับดูภาพใน เอ็ม วี คือเพลินมากๆนะครับแล้วก็ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับใน เอ็ม วี เพลงนี้ก็จะได้ สาวน้อยเสียงใสอย่างน้องแอลลี่ อาชิรยานิติพลนะครับ ที่แบบว่าไม่เคย ไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ไม่เคยไปเล่น เอ็ม วี ให้ใครเลยนะครับ ตอนนี้มาก็มารับเล่น เอ็ม วี ให้กับ ศิลปินคนอื่นอย่างนี้แล้วกัน ให้น้องนิวเป็นคนแรกเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็แบบ แอลลี่กับนุนิวเนี่ยเขาก็เคยแบบปล่อยแบบตัว live session session ไปนะครับ กับเพลงรู้แค่คนเดียวนะครับ ไปแล้วนะฮะ ก็เราก็ไม่คิดว่า น่าจะตอนนั้นแหละมั้งที่อาจจะแบบว่า ติดต่อกันให้มาเล่น เอ็ม วี หรือเปล่าที่ได้มีการร่วมงานในตอนทำตัว Live Session นะครับ กับเพลงรู้แค่คนเดียว อันนั้นก็พอไปฟังกันได้นะครับ แต่ไงก็ฝากติดตามเพลงหมอนอิงนะครับ Anything ของน้องนูนิวด้วยนะครับ เพลงเพราะเพลงดีมากๆ ควรค่าแก่การรับฟังสุดๆ เพลงต่อไปเพลงที่สามนะครับ เพลงสุดท้ายของคลิปนี้เนาะที่อยู่ใน playlist เราตอนนี้ก็จะเป็นเพลงไหนไม่ได้นอกจากเพลงดวงจันทร์ทุกคน เคยฟังได้ฟังกันหรือยังครับกับเพลงดวงเพลงดวงจันทร์เนี่ยเราขับร้องโดยคุณกันนภัทรเนาะที่เป็น เพลงประกอบภาพยนตร์นะครับเพลงของเรื่องดับแสงระวีนะทุกคนซึ่ง เป็นเพลงช้านะครับแล้วก็ให้กลิ่นอายความเป็นไทยแหละเพราะว่าถ้าเป็นเพลงช้าเพลงสไตล์แบบกลิ่นอายไทยๆอ่ะจะ คนที่ถ่ายทอดได้ดีคนคนคนหนึ่งของประเทศเลยก็คือคุณกันนภัทรแน่นอนนะคะเพราะก็ในตัวเพลงมันก็จะผสมผสานของความป๊อปแล้วก็ความเป็นไทยแบบ ได้อย่างกลมกลืนคนมีแบบว่ามีการใส่เสียงร้องเอื้อนเข้าไปแบบว่าในบางท่อนเนาะ คือเข้ากับเสียงของของกันมากๆเลยนะครับแล้วก็รวมถึงแบบเทคนิคการร้องต่างๆลูกเล่นในการร้องเราเราอาจจะเคยได้ยินการร้องเพลงสไตล์นี้มามามากอยู่แล้วนะครับก็คือเขาก็เอาอยู่ทุกเพลงจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นของเพลงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการนำเนื้อเพลงจากเพลงแสงระวีนะครับที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ดับแสงระวีที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้นะครับมาเล่นต่อกับเพลงนี้เป็นแบบเป็นเหมือนกิมมิคเล็กๆอะทุกคน ว่าเปรียบรักแท้เป็นดั่งแสงระวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบ เขาพูดประมาณว่าเออเปรียบเปรียบความรักแท้เป็นเหมือนแสงระวีก็คือแสงอาทิตย์นั่นแหละที่แบบส่องสว่างอย่างมั่นคงนะครับส่วนรักที่ไม่สมหวังก็เป็นเพียงได้แค่เพียงดวงจันทร์เท่านั้น อะไรประมาณเนี้ยนะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกว่าที่เซอร์ไพรส์ก็คือ พอมาดูคนแต่งคุณแอมอัจฉริยาอีกแล้วทุกคน <laughs> ครับ คือ เอาเวลาที่ไหนมาทำก่อน เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณแอมก็ต้องเป็น director อยู่ใน เจ็ดแปดเก้า Survival ด้วยเนาะ แล้วก็แต่งเพลงเยอะแยะมากมาย แล้วเพลงเพราะทุกเพลงเลยอะทุกคน เออ เก่งมากๆนะครับ เขาก็แบบคงเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะ แล้วเป็นแต่ละเพลงคือมันถูกถูกถูกจริตเราอะ เอางี้ดีกว่า สำหรับคนอื่นเราไม่แน่เราไม่ทราบนะ แต่ คือเพลงที่คุณแอมแต่งเราเราชอบหมดทุกเพลงเลยอะ เออ ไม่ว่าจะแบบ คือ คำพูดเมโลดี้อะไร คือมันมันมันดีงาม ครับ ทุกคนก็ก็ไปหาฟังกันได้นะครับ กับอ่า เพลงดวงจันทร์นะครับ โดยกันนภัทรนะครับ ที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ดับแสงระวีนะครับ ก็อันนี้ไปหาฟังกันได้นะครับ ในช่อง YouTube ของ ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ ส่วน ภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีนะครับ ก็ กำลังจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ ลงก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ พอดีหรือเปล่า นะครับ ก็ไปติดตาม ชมให้กำลังใจนะครับ ภาพยนตร์เรื่องแรกของซีนุนิวกันได้นะครับ กับดับแสงระวีครับ ครับ ก็ครบถ้วนแล้วเนาะสำหรับเอ่อเรื่องราวที่เราหยิบมาทอล์กนะครับ ในคลิปคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบเนาะ ถ้าแบบว่าชอบก็พิมพ์มาให้กำลังใจกันได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็เงียบๆไว้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็ยินดีรับฟังนะครับ ทุกคำติชมของทุกคนเลยนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมีแบบว่าข่าวสารหรือ อ่าใดๆที่แบบว่าอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เต็มใจที่จะเป็น อีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับทุกคนนะครับ ก็ ให้เป็นแบบเป็นเรื่องดีๆแล้วกันทุกคน <laughs> นะครับ เราก็พร้อมที่จะแบบเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับทุกคน นะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวฝากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็คืออยากจะฝากทุกคนมาติดตามนะครับ ตัวโซเชียลมีเดียนะครับของ Studio JOEY นะครับ ก็ มี TikTok นะครับ มี Instagram แล้วก็มี Threads ด้วยนะครับ แล้วก็มี Twitter ด้วยนะครับ ก็ ฝากถ้าใครเข้าไปเล่นในแพลตฟอร์มเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ อ่ะก็ขอบคุณแหละ <laughs> พูดอะไร นะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ ก็เหมือนเดิมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Studio JOEY นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ก็ หวังว่าเอ่อ ไม่หวังดีกว่า <laughs> อ่ะยังไงวะ <laughs> ก็ก็อยากจะ อยากจะอยากจะ มันก็คือหนึ่งกำลังใจของเราแหละหมายถึงตัวยอด Subscribe เนาะมันก็คือเหมือนหนึ่งกำลังใจถ้าแบบว่าเราทำคลิปแล้วแบบมีคนดูมีคนติดตามเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแล้วก็มีกำลังใจที่แบบว่าจะทำมันต่อนะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ